ครับรอเสียท้องโบกสะบัดนะครับ ท้องแดงแล้วท้องเขียวโบกสะบัดแสดงมีความพร้อม ขอทีมงานสมศักดิ์รถเกี่ยวเทพประดิษฐ์ยุคใหม่ยกสุขดี
3 2 1 ไป ไปนี่เลย งามครับ
โอ้ วันสูงหมดเลยนะ ว่าไปก่อนได้ไหม
ครับผม ลงโตนะครับล่างออกเผาออก
มากำลำไหล
ก็เดี๋ยวมันเห็นน้องมันบังวัน ว่าไปได้
40 กว่าวิเริ่มโยก ติดเรียบร้อย หัวไฟแยเปิดเรียบร้อย
กับนี่คือผลงานของสมศักดิ์รถเกี่ยวนะครับหนึ่งในสายไทยทันเดอร์บวกเทพประดิษฐ์ยุคใหม่
ครับผม ควันเริ่มจางออกแม่บอก หางดี เบิ่งกันไปนะครับ เบื้องต้นหางดีแล้ว ใส่หัวเป็นตัวโยกหางเป็นตัวตีตัวฟาดนะครับ เบิ่งกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้กลุ่มควันด้านนอกเริ่มบัง เอาเป็นว่าตอนนี้120ผ่านไป
กับมันจะไปก่อนนะครับ ทุกอย่างไม่นรก บน แต่ลำตัวถือว่าบินได้สูงนะครับ เปิดกันไป
ทางนี้ควรบังคนอยู่ด้วยรอเด้อ แต่เป็น เริ่มชัดแล้วละ เริ่มเห็นแล้ว
ทิศทางดีนะครับองศาดีนะครับ150ผ่านไป
ง่วย
ลองจับจะเริ่มพี่น้องนะครับ
มาพาเว้ย
สูงนะครับบั้งนี่สูงสูง
รอบยังจัดอยู่นะครับเบิ้งไปน้ำพี่น้องสร้างกับเบิ้งน้ำนะครับ
ไอ้ความสนใจนั้นท่านเด้อหมุนรอบจะจัดอยู่ทันตอนนี้นะครับ
ครับสร้างกับต้องเบิ้งไปน้ำ เบิ้งน้ำกันเห็นน้ำกันมันจังบ่มีคำคลหานะครับ เป็นบั้งไฟที่บินสูงนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไปดูตาบดีลงมาต่ำๆจังเบิ่ง200ผ่านไป
200ผ่านไป
เบิ่งกันไปท่าน
รอบจัดแต่ก่อนนี้มันบินได้สูงครับ รับตัวมันจะว่า
รอบมันจะจัดอยู่ด้วยตามเด้อครับผม
เป็นประเด็น
อย่างเห็นน้ำกันนะครับมันจะสบายใจ
240ผ่านไป
240
อายุเหนือกลุ่มพักกันไปประมาณยัก2-3 ว่าด้วยท่านเด้อเบิ่งน้ำนะครับ
ลองตีเบิ้งแล้วก็ให้ความสนใจน้ำนะครับ
ครับ
มันเบียดกันจะว่ากันเห็นน้ำกัน
เบิ่งให้มันเห็นนะครับมันจะสบายใจท่าน
ให้ความสนใจนะครับเลขหัวเลขหาสิบ เบิ่งกันนะครับ ซึ่งวัดประมาณ2 ว่านะครับด้านในเบิ่งด้วยกัน แต่ด้านนอกเขาจะมีช่องกว่าเฮา ก็ต้องเข้าใจในการทำงานนะครับ280ผ่านไป
เบิ่งเลยนะครับพี่น้องสบายใจท่าน เบิ่ง300ผ่านไป
300ผ่านไปแล้วนะครับ
นี่เบิ่งเลยนะครับนี่ไม่ถึงความนี่ เบิ่งก่อนนะครับตามให้ทุกด้านเพื่อความสบายใจท่าน
ฟังกันรอนะครับ บอกไฟบางนี้ตอนนี้310บวกอีกเบิ้งเลข80นะครับ
ครับนี่ไม่ต้องให้ท่านนี่20ก็ผ่านแล้วนะครับ สบายสบาย30ป้ายเลข50ที่ต้นแถปลายไม้นะครับ สบายมากเบิ่งให้มันเห็นนะท่านเด้อ
ให้บอกไม่แน่จะครับเทียบประเด็น
ตัวนี้
430
เบาดีนะครับ ลงมาในช่องนะท่านเด้อ มีเบิ้ล50สภาพแล้วนะครับ สบายสบายพอเบียดต้องเสียด
นะ
กลับมานำอือไข่
60ผ่านไป
นะครับใกล้กำลังจะลงปลายไม้นะครับ
ขึ้นดี70สภาพแล้ว
70แต่ปลายไม้สูงต้นนี้นะครับ
ใจเย็นๆด้วยพี่น้องเด้อ ถึงจะไหนกับว่ากันนะครับ ลดระดับ ตามลงมา ตึง385 คะแนน
385นะครับ
ลง นะน้ำอือไข่นะครับ385คะแนนเอาละ กับทีมงานนมราศีนะครับ